เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV อัมพวากะทิแท้ 100%
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ตงตงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และอัมพวากะทิแท้ 100% อุ้ยไม่ทักไม่ได้การแต่งตัวเหมือนสัญญาณไฟจราจรเลย
แน่นอน
ของพี่ไก่นี่คือกำลังจะออกไปหรือกำลังจะ ของพี่ผัดนี่ผ่านได้ตลอด
ผ่านได้ตลอด
แล้วทำไมต้องหยุดที่พี่ธงครับ
ความสวยฉันหยุดไม่ได้
แต่ไม่อยากจะเมาส์วันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยกรรมการทั้ง3ท่านรู้จักเขาดี
ดีมาก
เขาเป็นพิธีกรมาจากรายการลิ้นติดโปรครับ อยากเจอเขาไหมอยากทะเลาะกับเขายัง
อยากทะเลาะ
อยากทะเลาะกับเขา อยากทะเลาะกับเขาไปเจอเขาเลยดีกว่าครับนั่นคือพี่ท็อปดารณีนุชและชู่ เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีค่ะ
ดู
นี่
มีอะไรจะคุยกันไหมฮะ
ตกลงกันอยู่ ตกลงกันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงของเรามาก่อนเขาหรือเขามาก่อนเรา
หมายถึงอายุการเกิดเหรอครับ
ไม่ใช่อายุการเกิด
รายการคุณมาก่อนดิฉัน
ใช่ ของดิฉันลิ้นติดโปร
อ๋อ
โกติดดาว
แล้วถึงมาถึงอลหม่านจานใหม่
อันนี้คือเราจะมาวางแผนรายการของช่องใหม่เหรอครับหรือว่า
วางผังไม่ได้ค่ะกำลังคำนวณอยู่ดูตาลูกฉันเห็นใจลูกฉันมั่ง
ทำไมฮะนี่ก็ตื่นตาดีดมาเลยนะ
ตา alert มากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นลูกครึ่งอะไรครับ เป็นลูกครึ่ง
ลูก half ลูก half เลยลูก half
ไม่ลูก half
ไม่ half นะครับ
ไม่ half
อินเดียเลยครับ
อินเดีย
วางเลย
หมาย
whole body ครับอินเดียอินเดียอินเดีย
แต่ว่ามาอยู่เมืองไทย
อ๋อ
อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วลูก
กูอยู่เมืองไทยประมาณ4 ปีแล้วนะครับ
4 ปี ตอนเด็กๆเขาเป็นหนุมาน
อ๋อเหรอ หนุมานต้องทำท่ายังไง
เนี่ยยืนปกตินะครับแค่ makeup กับมี tail อย่างนี้ครับ
แต่งหน้าแล้วก็มีหาง
โอเคมาเรื่องทำอาหารมันดีกว่า คุณแม่ทำอาหารอร่อยแต่ทีเนี้ยชู่อ่ะ
ครับ
ทำอาหารเป็นไหม
ทำอาหาร ได้ครับได้อยู่ครับ
ทำได้แหละ
ได้อะไรบ้าง
เคยทำส้มตำ
เอ้ยเฮ้ย
อร่อยนะครับ
เฮ้ยหันไปนี่อยากจะขับรถเลยอ่ะ
ทำไมฮะสัญญาณไฟแดง
ครับผมผัดไทยน่านจะนั่งตรงนี้นะคะ
แต่ว่ามัน
ต้องเปลี่ยนกันใช่ไหม
ไม่เป็นไรที่ประจำเปลี่ยนไม่ได้ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเงินเดือนมีปัญหา
เอาเป็นว่าทั้งสองท่านพร้อมนะครับวันนี้เล่นเกมกันเราพร้อมแล้วประจำที่เลยสิครับ
โอเค ชู
ชู
ผมอยู่ตรงนี้
ไหน
ประจำที่เลย
ชูกินเลยชูกินเลย
พี่ท็อปสีแดง
พี่ดำสีแดง
เด็กมันตาบอดสี
รายการเราเช้ารายการเราเช้าก็จะง่วงๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับเป็นเมนูเติมคำนั่นเองนะถ้าใครตอบถูกนะครับ
ชูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ชูรู้ไหมชูจะรู้ไหม
ชูฟังพลายไว้ดี
ค่อยฟังนะค่อยฟังนะ
ได้ครับได้ครับ
Listen to พลายกระซิบ
พลายกระซิบ <laughs> กติกาครับถ้าใครตอบถูกนะเลือกว่าจะทำเมนูนั้นหรือจะโยนให้อีกฝ่ายก็ได้ส่วนผู้ที่แพ้ครับนี่เลยครับจับเซียมซี
ได้
วัตถุดิบของเรานะฮะมาเริ่มเกมกันเลย
แหมไอ้ชู้ทำเหมือนอ่านได้เนาะ
น้ำพริก
ทราบแล้วกดกระดิ่งได้เลย
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริก
ไข่ต้ม
พี่อ๊อฟตอบว่า
น้ำพริกปลาร้า
ไข่ต้มไข่ต้ม
ไข่ต้มน้ำพริกปลาร้าไข่ต้ม
ถูกต้อง พี่ท็อป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะโยนให้ชู
ภูมิใจอ่ะภูมิใจอ่ะ
เมนูนี้
ปลาร้าครับ
น้ำพริกปลาร้าอยู่สามารถทำได้ไหมน้ำพริกปลาร้า you can cook
น้ำพริกปลาร้าเคยทำนะครับอันนี้
เคยทำใช่ไหมน้ำพริกปลาร้า you ทำ you ทำ I ไม่ทำ
จริงป่ะ
ให้เขาทำ
ดีนะ
ดี
ดี โอเค
ให้ชู
ชูโอเค มาครับเดี๋ยวให้พี่ท็อปต้องเป็นคนจับวัตถุดิบ
พี่จับวัตถุดิบ9อย่าง
ไม่รู้ได้อะไรขึ้นมา
9 อันให้ปาล์มครับพี่ท็อป
โอ้โหนี่มันเขย่าไม่ได้เลยอ่ะ
เขย่าไม่ได้พี่
เอาไปอาร์ม
อันแรกเป็นอุ้ยเต้าหู้ไข่
เต้าหู้ไข่
อันที่สองเป็น
เนื้อหมู
เนื้อหมูอุ้ยดี อันที่สามเป็น พริกขี้หนู
โอ้ยรอดนะ
อุ้ย
ไม่น่าเลย
อันที่สี่เป็นหน่อไม้ดอง อีกห้าอัน
ไอ้นี่ แฟนปาล์มบอกให้เอาอันนี้
ว้ายอดจ้าไม่ได้เลยสี่อันพี่ท็อป
ฟึบ
อันแรกต่อไปเป็นไอ้อุ้ยพี่ท็อป
กรรมการงดช่วยเหลือยิ่งจับยิ่งอับจนนะเนาะ
ไม่เป็นไรพี่ท็อปเหลืออีก3อัน
ดี
อ่ะ
หมูสามชั้น
โอ้ยเนื้อสัตว์เยอะ
เอามาเจียวทำน้ำมันเนาะ
ก็ได้ อ่ะ และอันสุดท้ายเป็น ฟึบเป็นผัก ให้พี่มาไทยหยิบให้จ้า
โอ้ยมาแล้ว
ขอได้ดีค่ะ
สาธุเป็น
โอ้ย
โอ้ยหมูบดครับ
เอาได้เนื้อสัตว์เอง
และพี่ท็อปเราก็ขออาสาจับ CMC เอง9อย่างอ่ะแล้วก็ได้ของมาดังเนนะครับแล้วก็ไม่เลวเลยละเนื้อสัตว์เพียบเลยอ่ะแล้วก็ค่อยๆคิดนะครับเราว่าจะทำอะไร และส่วนน้องชู่แล้วก็ต้องทำน้ำพริกปลาร้าไข่ต้มไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอภินันทนาการจากพี่ท็อปนั่นเองรักน้องหรือแกล้งน้องเนี่ยก็บอกไม่ได้เลยจริงๆ
แต่พี่ท็อปต้องใช้ทุกอย่างนะ9อย่าง
ไม่ใช่ปัญหา
ได้นะพี่ท็อป
ได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวระหว่างนี้ปาให้พี่ท็อปคิดเมนูก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
น้ำพริกปลา
พิงบอลอะไรนะครับมะนาว ได้ครับ
ไหนหมูบดวะ อันนี้ได้ป่ะ เอาหมดนี่เลยนะนี่เย็นไปป่ะวะ
ได้
อันนี้กุ้ง
ไม่เอาอันนี้เหรอ
หน่อไม้ดองลูก
ปลาทูแกะ
ปลาเหรอ
ปลาทู
ครับครับแค่นี้ครับ
แค่นี้ค่ะ
หน่อไม้ดอง
พี่กิ๊ฟเอากุ้งด้วยใช่ไหมเอามา
กุ้งอันนี้มาแล้วค่ะนี่หมูสามชั้นหมูบด พริกขี้หนู
น่าจะอันนี้ยากนะครับปกติผม ทำที่ รายการเล่นติดปุ๋ยแล้วครับแต่ว่าอันนี้มันน่าจะยากนะครับแต่ว่าทำได้ครับ ลองดูลองดูลองดู
เดี๋ยววันนี้นะคะจะทำเป็นหมูก้อนเนี่ยสับกับ กุ้ง แล้วเราก็เอามาผัดกับหน่อไม้ดองในการปรุงรสเราเชื่อว่าจะอร่อย อันนี้ เดี๋ยวเราจะทำหมูกรอบอันนี้หั่นก่อนเจียวให้กรอบแล้วเอาไว้โรยหน้าจะทำทันไหมเท่านั้นแหละ
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่ ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย เนื่องจากแม่ผัดจับ CMC ของเราไม่ได้คณะกรรมการช่วยก็เลยอดจับไข่ไปนะฮะ
แต่ว่าแม่ผัดอยู่นี่พี่ท็อปอยู่นู่น
พี่ท็อปแต่ถ้าอยากได้ตัวช่วย ใต้โต๊ะสักหมื่นได้ไหมล่ะ
โอ้โห ร้อนเงินนะเนี่ย
มาครับ
เอาไปโปะร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ยังอยู่
ยังอยู่ไม่อยู่แล้วปิดไปแล้ว
ไม่ได้โปะร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไปประกันตัวลูกน้องตำรวจมารวบไป
ทำไมอ่ะลูกน้องโดนจับข้อหาอะไร
ใส่กัญชาในก๋วยเตี๋ยวเยอะ
อ้าว
เยี่ยวเยี่ยว เฮ้ย
อ่ะมาชู้ครับกติกาง่ายๆนะครับในนี้มีไข่ทั้งหมด6ฟอง3ฟองเนี่ยเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราอีก3ฟอง no have นะครับไม่มีใครช่วยนะจ๊ะไม่มี
ช่วย
เดี๋ยวก็ไปช่วย
อยากได้ใครช่วยอยากได้ใครช่วย
พี่ไก่
พี่ไก่ครับ
ขอให้จับให้ได้พี่ไก่1ใบให้พี่ครับ
อ้าวเลือกแล้วทำไมต้องจับอ่ะ
เลือกไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ อุ้ย
พี่ไก่ไม่ต้องพักผ่อน
พี่ไก่ไข่ใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไข่พี่ไก่
ทำเองเหรอ
ไม่มีแล้ว
ช่วยตัวเอง เฮ้ย
หมดกันเลยน้องชู้มือไม่ดีแล้วก็ต้องช่วยตัวเองและแถมเป็นชาวต่างชาตินะงานนี้หนักแน่ๆนะครับน้องชู้และกับเมนูน้ำพริกปลาร้าไข่ต้มเอ้าส่วนพี่ท็อปละแกก็น่าจะเอาตัวรอดได้แน่ๆเพราะว่าเรื่องการทำอาหารและแกก็ไม่เป็นสองรองใครละเอาเป็นว่ากรรมการทั้ง3ท่านนะอย่าใจดำนั่งเฉยๆก็แล้วกันนะครับผมเป็นห่วงน้องชู้
และต่อจากนี้ไป มวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย
โอ้ย
เริ่มนะครับแรก
ขอแหกกฎนิดนึงเดี๋ยว
มาเลยมาเลย
แหกกฎแหกกฎ
กุ้งกุ้งแกะกุ้งก่อนเลยกลัว
มีพริกไหม
โอ้โหลุมแต่ผู้ชายนะพวกนั้นน่ะ
ผู้ชายมาก่อนแม่
ผู้ชายมาก่อนเสมอ
นี่ด้วยไหมครับ
นี่โทษนะคะรายการนี้บ้าผู้ชายเหรอฮะ
ใช่แล้วฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับพี่ท็อปล่ะว่าแล้วพี่ท็อปก็สับกุ้งไปเพลินๆก่อนนะเพราะกรรมการทั้ง3ท่านแล้วก็กำลังช่วยกันแกะหอมแกะกระเทียมโดยที่พี่ไก่แล้วก็กำลังจับสากเตรียมโขลกอยู่นั่นเองครับผม
วอนขอความเห็นใจนะคะไม่มีใครช่วยเลยนะคะจะมาดีๆหรือจะให้ใช้กำลังฮะ
ไปพี่
มาไหมฮะ
ไปค่ะไปค่ะไปแล้วค่ะ
มาสักตัวสองตัวนะฮะ
ครับอันนี้ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอพี่ว่าจะเอาเนี่ย
ไม่ต้อง
เฮ้ยแล้วมัน
ผมต้องบอกชู่เลยนะครับว่าชู่เนี่ยได้ตัวช่วยที่ดีนะครับเพราะนี่เลยครับนี่คือน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นตาแม่ประนอมนะครับผมต้องบอกเลยว่าปรุงสุกพร้อมใช้อร่อยกลมกล่อมเข้มข้นและที่สำคัญนะครับใครเนี่ยที่ไม่ชอบกินปลาร้าแรงบอกเลยนะขวดนี้กลิ่นนุ่มกลิ่นหอมและที่สำคัญนะครับโอ้ยแค่ใส่ปุ๊บก็กลมกล่อมเลยครับผม
ไม่รู้มั่วไปอ่ะอันนี้จะไปทอดเจียวก่อนเนาะนี่โยนลงไปละโยนลงไปละ
คั่วไปคั่วไป
พี่ทำแกงเหรอ
ไม่ใช่มั่วเป็นผัดไทยมันจะต้องอร่อยมากเลยอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เอาน้ำมันจริงใส่ใช่ไหมเอาน้ำมันนี่
ให้มันเจียวออกมาซิมันจะได้ไหม
พี่ท็อปแต่พี่ท็อปมีตัวช่วยนะผมต้องบอกเลยนี่ครับน้ำพริกมันกุ้งตาแม่ประนอมนะครับผมต้องบอกเลยเขาเลือกแต่กุ้งอย่างดี
พี่ขอเป็นไอ้นี่ได้ไหมน้ำพริกเผาแม่ประนอมอ่ะ
มีเหมือนกันแต่บอกเลยนะว่าใส่อะไรก็อร่อย
อันนี้เหรองั้น
เหมาะกับพี่ท็อปเลยเดี๋ยวแกะให้นะฮะ
แกะมา แกะมาแกะมา
แกะมาแล้วแล้วก็เอาน้ำพริกมันกุ้งละลงไปตามผสมกับหมูบดเลยสิครับแหม create สุดๆเลยครับพี่ท็อปและน้องชูแล้วก็เผาพริกเผาเกลือเอาพริกกับหอมกระเทียมนี่มาดาดในกระทะแล้วล่ะครับผม
พริกไทยมีไหมลูกพริก
ไทยมีแม่
ไม่ปั่น
ไม่ได้จริงไม่ได้ตรง
ไม่ปั่นเลยไม่ปั่นเลยพริกไทย
มะนาว
พริกไทยอยู่ไหนไม่รู้เอา
มันไม่ติด
จริงจริง
จะบีบมะนาวใส่กระทะ
เดี๋ยวมันไม่ติด
บีบมะนาวบีบเยอะ
เอาอีกนิดได้ไหมผัดเอาอีกนิดได้ไหม
พี่ธงอันนี้มาช่วยหรือมาขัดขวาง
ให้มันกรอบ
ให้ดีขึ้น
พยายาม
ไหนคะ
เอาแล้วนะ
เอาลูกควรเลยเว้ย
คั่วไปหน้าเป็น
ผมเนี่ยผมเรียนทำลูกชิ้นมาก่อนนะ
ได้ไหมลูกแบนๆแบนๆ
เอาแบนๆเหรอแม่
เอาแบนๆลูก
เหมือนทอดมันเหรอ
ใช่ใช่
มันจะหนา
น้ำลงไประวังนั่น
ได้แล้วครับ
โอ้ยโอ้โหนี่
พี่กดไหน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
อย่าไปคิดอะไรทำไปเถอะหน้าเดี๋ยวมันก็ได้
แล้วหน่อไม้ดองคือทำอะไร
หน่อไม้ดองฉันเหรอเดี๋ยวฉันจะเอามาผัด
ใบพัดใส่ไปก่อน
เดี๋ยวเธอคอยดูนะมันจะเละตุ้มเป๊ะก็เดี๋ยวหมูเนี่ยเดี๋ยวจะเอามา
นี่ไงเอามาให้แล้ว
10 นาทีสุดท้าย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาปลาร้าใส่
โอ้นี่นะฮะ
เธอตักใส่ที่
ใส่ในนี้ครับ
อันนี้นะฮะ โอ้นี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวอันนี้นะฮะ ผัดแล้วก็ใส่พริกนะฮะ
และน้ำพริกปลาร้าแล้วก็กำลังใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะครับมาสำหรับครัวของน้องชูส่วนพี่ท็อปแล้วก็กำลังสับหน่อไม้ดองอยู่ล่ะครับและโดยที่พิธีกรของผมแล้วก็ช่วยเอาลูกชิ้นลงไปทอดแล้วล่ะครับนั้น
โอ้ย
ไม่หมด
โอ้ย
เหมือนแม่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเหรอ
โอ้ยลุ้นแรงไปไหมฮะ
ไอ้นี่ก่อนไหมแม่มัน
สกปรกเนาะ thank you นะลูกขอให้มึงได้เมียดี
ได้อยู่เนี่ย
เข็มไหมเข็มยัง
จะให้ดีก็คือได้แม่นี่แหละ
ได้กันเองลูก
ได้กันเองแม่
พวกกัน
เดี๋ยวไหม
ตะหลิวใช้ทุก
มันข้างในมันจะ
ตะหลิวใช้ทุกอัน
ใช้ทุกอันเลอะทุกอัน
เปรี้ยวครับ
เดี๋ยวจะรสจัดป่ะ
ฉีกดูข้างในที่สุกไหมน่ะ
สุกสุกแซ่บเพราะมันแบน เพราะมันแบน
แม่อีกหน่อยไหม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาสุกข้างในแล้วลูก
อร่อยอร่อยเลยไหมอร่อยเลยไหม
อร่อยอร่อย
รสชาติเผ็ดไหมเค็มไหม
แซ่บเลยครับ
โอ้ย
ใช้คำว่าแซ่บ
โอ้ย
เปรี้ยวไหมมันเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็มครับ
เผ็ดไหม
ไม่บอกหรอกครับว่าเผ็ดหรือเปล่าล่ะก็แค่เติมพริกป่นลงไปแค่นั้นนะเนอะน้องชู่เนอะและพี่ท็อปแล้วก็เอาหมูทอดขึ้นมาแล้วล่ะครับนั่นสงสัยจะสุกแล้ว
ชิมเองนะน้องชิมเองนะไข่ต้มจะต้มไข่เสร็จแล้วเหรอ
เอายังแม่
แล้ว
เอาละผัดวางไว้ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เค็มนะ
นี่ครับแม่
คือจริงๆช่วยไม่ได้เลย
ช่วยไม่ได้เลย
สำหรับน้องชู่ทำไมต้องช่วย
เพราะว่าเขาเป็นคนอินเดียถ้าเราไม่ไปช่วยเนี่ยเราจะตายแต่พอเราผสมกันแล้วเนี่ยให้เขาชิมเองทุกอย่าง
ลุ้นว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เท่านั้นเอง
ส่วนสำหรับของคุณท็อปนี่เป็นจานใหม่เลยค่ะ
หน่อไม้ดองปกติเขาต้องใส่พริกแกงแต่พี่ท็อป
จานใหม่เลย
ใช่จานใหม่คือไม่ใส่พริกแกงเลย
ไม่ใส่แล้วก็เขาก็ create แบบมีการเป็นผัดแล้วราดลงไปบนหมูถ้าอร่อยคืออร่อยแปลกเลยเราต้องลุ้นค่ะ
แล้วถ้าไม่อร่อยล่ะ
ถ้าไม่อร่อยวานคุณผู้ชมเรียกรถแอมไม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
เธอลองชิมน้ำปลาก่อนน้ำปลามันเค็มแบบนี้เราจะได้รู้ว่ามันเค็มแบบไหน
พี่ท็อป
อันนี้
เค็มไหม
เค็มมากเลย
ต้องไม่ใส่
เราชิมปลาร้าที่ปลาร้าเค็มไหม
ชิมอย่างนี้เลยครับ
เบาๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวลองชิมก่อน เค็มไหม
3 นาทีสุดท้าย
น้องชูละเหมือนโดนหลอกให้ชิมเลยนะครับโถน่าสงสารจริงๆเรามาดูพี่ท็อปแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งสงสัยที่ผัดน้ำมันจะแห้งไปนิดนึงและน้องชูแล้วก็ทำน้ำพริกปลาร้าเสร็จแล้วล่ะครับผม
อ่ะ
โอเค สีเขียวจะเป็นที่แรก
ไม่มีพริกแกงอะไรเลยค่ะนี่เป็นแบบว่าเมนู เสร็จแล้ว
สีแดงจะเป็นที่ที่สอง
ก็ไม่มีอยู่2ทีม
เอาเป็นว่านะฮะทางอาจารย์และพี่ไก่นะครับมี gift set นะฮะจากผลิตภัณฑ์นะครับน้ำพริกเผาไทยตามแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
ไปทานที่บ้านนะครับไปทำกับข้าวให้อร่อยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
อลหม่าน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อย
ของคุณแม่คุณแม่ยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
ดีมากอันนี้เป็นแบบจานรวมมิตรอร่อยมาก
อันนี้
แล้วคุณแม่ชิมยัง
อันนี้อร่อยกว่าลูกลูกรู้ได้ยังไง ลูกเคยชิมแม่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงอาหาร
เออใช่ไง
สีเขียวเสร็จก่อน
ครับ
เป็น
ชื่อนะ
มาถาม
ตั้งชื่อเมนูยัง
ชื่อเมนูอะไรจ๊ะ
ชื่อเมนู
น้ำพริกปลาร้าไข่ต้ม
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 ไม่ต้องตั้งเลยก็เป็นเมนูบังคับ
ใช่
มาชง
หน้าตาสวยแต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ
อืม
อันนี้อร่อยจริงครับ
ทำไมพี่ไก่หน้าตาหาเพื่อนมากเลยอ่ะเหมือนตัวเองก็ไม่มั่นใจ
ไม่
หนูว่าปุ่มรับรสพี่อาจจะเสื่อม
ก็หันมากินกับเราด้วย
เขาหิว
หนูบอกเลย
เป็นไงฮะ
แม่ประนอมช่วยชีวิต
ชู่เป็นไง
อร่อยใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้อยู่
ใช้ต้องถามกรรมการ
เดี๋ยวละกัน
รสจัดเลย
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวมาเค็มมา
คือไม่ทิ้งความเป็นปลาร้า
ปลาร้ามี
กินปลาร้าขึ้น
คือ ถ้าเป็นพี่นะจะเผ็ดอีกหน่อย
ยังไม่รู้ต้องมีอีกชาม
เดี๋ยวไปดู
เปรียบเทียบ
อีกชามอย่าไปเทียบเลย
อร่อย
โอเคชื่อ
ครับ
อันนี้ครับ ชิมได้ตามสบายเลยทีนี้ มา ของแม่ท็อปบ้างดีกว่า
ชิมเป็น
อร่อยจนไม่ต้องชิมเลยเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับแม่ท็อป
รวมเหล่าที่เล้าหมู
โอ้ยรวมเหล่าที่เล้าหมูเพราะเขาได้หลายหมูสามหมู
มีหมูสับมีหมูชิ้นมีหมูสามชั้น
ทำไมไปรวมที่อื่นไม่ได้รวมที่เล้าหมูไม่เหม็นขี้หมูไม่ตายเหรอ
ควรจะกินทุกอย่างทุกๆหมูรวมกันนะฮะหมูสับรวมอยู่กับกุ้ง แล้วเราได้เขาเรียกว่าอะไรวะ หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองครับ
หน่อไม้ดองนะคะซึ่งมันดูหน้าตาเหมือนอาหารจีนแต่ได้หน่อไม้ดองก็เลยไม่รู้เป็นไปรู้เหมือนกัน
ประเทศอะไร
โอ้ยคณะกรรมการ
ไม่อร่อย
เขียวเหลืองแดง
เราฟัง
ชู
กินเปล่าๆไม่จืดนะแต่หน่อไม้ไม่ทำให้อาหารเสียรสด้วยนะ
ใช่
ใจกล้ามากอ่ะ
เพราะว่ามันไม่มีกระเทียมไม่มีอะไรเลยอ่ะผัดไทยเอ้ยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าป่ะลูก
เป็น
กินต่อได้ใช่ไหม
ได้
เหรอ
พี่ท็อปอันนี้อร่อยสุด
ใช่แล้วจะบอกว่า texture ของมันเนี่ยหมูสับเอามาผสมกับกุ้งแล้วใส่น้ำ
ปลาร้า
ปลาร้าอะไรแล้วของแม่ประนอมอ่ะ
มัน
กุ้งแม่ประนอมแล้วก็นี่ความนุ่มของเต้าหู้อยากให้ลองชิมนิดนึงว่ามันจะต้องไปด้วยกัน
และหน่อไม้เปรี้ยวเขาแบบไม่ขื่นอ่ะ
ไม่รู้สึกเลย
และความเปรี้ยวของหน่อไม้ไม่ทำลายรสชาติอาหารนี้
ไปค่ะ
อุ้ยถือว่าไม่คายนะคุณแม่ ไปเดี๋ยวหนูให้แม่ และสีที่ชนะได้แก่
ไม่ ให้เขาชนะไปเถอะโถเอ้ยทำเป็นคนดีแต่
แม่คุยกับใครอ่ะ <laughs> ยกครับ เฮ้ยเสมอ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย
ทำไมครับ
ให้ชนะ
อร่อยนะ
เสมอ
อร่อยทั้งคู่ไง
draw
เท่ากัน
ย่อ
ก็ได้อยู่ครับคุณ
เร็ว
โอเคโอเคโอเค
แม่โอเคได้
ทำไมอะฮะ
โอ้ อร่อยทั้งคู่
เขาเป็นคนดีอ่ะ
อร่อยแปลกด้วย
ใช่
นี่มัน
คืออันนี้อาจจะรสจัดจ้านไปนิดนึงในความที่เขาเป็นคนต่างชาติแล้วมาทำปลาร้า
อ่า ครับ
ทำได้ขนาดนี้ถือว่าอร่อยแล้วแล้วคนนู้นก็แก่แล้วทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว
รสชาติอาหารไทย ก็ไม่น่าแข่งกับเด็ก
ก็ไม่น่าแข่งกับเด็กถือว่าต้องให้อย่างนี้
โอเคเอาเป็นว่าเสมอกันเข้ามาชิงแจ็คพอตทั้งสองท่านเลยคร
โยั
บ เย้เข้ามาชิงแจ็คพอตกับเราสองคนแบบนี้เท่ากับหารสองนะครับคุณแม่ฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0
นี่ที่อย่าง
บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน5ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นวาระสมน้ำหน้าครับ
ให้ลูกชู่เป็นคนหมุน
อ่ะหมุนลงแรงๆ
หมุนเลยแรง
แรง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 
เออ
รออีก3 วัน
โอ้ย
ว้าว
หารหก
โอ้ย 3,000
3,000 บาทครั
3,000 โอ้
บ โอ 3,000 หารสองก็ใช้ด้วยกัน
3,000
ใช้ด้วยกันแม่ลูกแม่ลูก
แหละนะฮะใช้ด้วยกันใช่ไหม
หารหก
หารหกคนละ 500แล้วเสียภาษี
หารหกด้วยเขาช่วยกันหมดเลย
นี่
ด้วย
เรามารายการอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยรายการนี้นะอลหม่านจานใหม่
อันนี้แหละค่ะ
วุ่นวาย you know you not understand it's good to you but
มัจฉาอาชีพ
I
ฮะ
so crazy เลย
ไอ้อะไรครับ
สุดท้ายนะครับให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากผลงานหรือว่าฝากรายการหน่อยครับ
ฝากรายการ
โอเค
ก็ลิ้นติดโปรโกติดดาวค่ะต้องบอกว่าเราจะพาไปชิมนะคะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดอาหารอร่อยระดับดาวไหนดาวไหนก็ตามเราสองคนแม่ลูกจะบุกไปเสาะหาอาหารสำหรับวันอาทิตย์ให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะลุกขึ้นมาหาที่กินอร่อยๆพร้อมกับเราค่ะ
โอเคครับสักหน่อยไหม
ค่ะ
รายการประมาณ7 โมงรายการ7:50ช่อง3
ใช่
ใช่
ช่องสามเลย
ครับ
ช่อง 3กด
เอ๊ะ
ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus
โอเค
คนลืมพันหรือเปล่าเนี่ย
โอเค ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับวันนี้นะครับโอเคครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา
ขอบคุณมากค่ะ
8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยได้ตั้ง 3,000 นะดีใจอ่ะ
เออ